บอกมาตลอดย้ำอยู่ตลอดครับว่าคนนี้แหละครับสุดจริงๆครับได้ใจแฟนบอลทั่วประเทศไทยเลยครับนอกจากนักเตะกับทีมชาติไทยแล้วนะครับนอกจากโค้ชแล้วก็ยังมีคนนี้เลยครับต้องบอกเลยว่าทุ่มเทกับสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างแท้ทรูครับนั่นก็คือมาดามแป้งครับยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับลั่นครับอัดฉีดทีมชาติไทยลุ้นสนามแต่เกมชี้ชะตากับสิงคโปร์ครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับนายกบอลไทยมั่นใจครับทีมชาติไทยพร้อมเต็มร้อยพร้อมทุบสิงคโปร์ครับเกมชี้ชะตาเพื่อเข้ารอบสามคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับลั่นอัดฉีดแต้มละล้านเหมือนเดิมครับแย้มวันเตะอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยจะมีทางด้านจูดเบลขุมทรัพย์จะควงนิโคลัสมิเกลสันร่วมเชียร์ติดขอบสนามด้วยครับในกรณีของจูดเบลเนี่ยเขามีความสนใจที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนที่แบบว่าเลือกอยู่นะครับว่าจะรับใช้ทีมชาติไหนครับอังกฤษหรือว่าไทยครับทัพช้างศึกครับยังอยู่ในเส้นทางลุ้นผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามหรือว่ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายภายใต้เงื่อนไขที่ต้องลุ้นให้จีนบุกไปแพ้เกาหลีใต้เท่านั้นนะครับซึ่งจะแข่งขันก่อน ที่เราจะเตะเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับไทยเองจะลงเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องชนะสิงคโปร์เท่านั้นครับถ้าไม่ชนะก็คือจบครับไม่สนว่าจีนจะแพ้หรือไม่แพ้เกาหลีใต้นะครับเราต้องชนะก่อนพร้อมกับประตูได้เสียที่ต้องดีกว่าจีนด้วยครับและยังกล่าวเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยมาให้กำลังใจกันเยอะๆครับเพราะว่านอกจากแฟนบอล สี่หมื่น กว่าคนเข้าไปชมในสนามแล้วครับนอกสนามยังมีจอยักษ์ที่ทางด้านมาดามแป้งเขาจัดไว้ให้ด้วยนะครับผมก็ไปเป็น ไปเป็นกำลังใจครับให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับเราคนไทยไม่เชียร์ชาติไทยจะให้เชียร์ชาติไหนล่ะครับ ประเทศไทยครับไทยแลนด์ปูนปูนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี